สวัสดีค่ะพี่พี่
น้องฟางได้อะไรคะ
ได้อย่างนี้
ทำไมคอแดงจังเลย เนี่ย <laughs>
น้ำเป๊ปซี่ใครอ่ะ
ทำไมเธอไม่นั่งนู่น
เราจะกินน้ำแป๊บอืม ออกกำลังกายไงพี่พี่เพิ่งฟ้าจะใส่น้ำแข็งให้พี่พึ่ง
โอเคค่ะ
อันนี้แก้วสอง ได้แล้วค่ะ
Thank you อือหือ
พี่พี่เอาอะไรพี่พี่
พี่พี่ก็เอาน้ำเป๊ปซี่เหมือนกันค่ะ
อันนี้แก้วสองแล้วนะปะเนี่ย
ค่ะ
ได้แล้วค่ะพี่พี่
โอเคค่ะ thank you ได้มา
พี่พี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่พี่อยู่ในกล้อง น้องฟางก็คุยก่อน
พี่พี่อยู่ไหน
พี่พี่อยู่ในกล้องค่ะวิขาวเลยอ่ะพี่ฟางขาว
เดี๋ยวดูพี่ขาวอ่ะ
ฟางขาวมากค่ะ ฟางฟางได้อะไรมานะ ไอศครีมเหรอ น้องไปกินที่ไหนคะ
นี่ค่ะ
น้องไปกินไอศครีมที่ไหนมาเมื่อกี้
ดู ไปดูน้ำด้วยค่ะ
น้ำอยู่ไหนคะ
ดูต้องตกต้องไง
เหรอ แล้วมีอะไรอีกอะ
มีเต่าด้วยลอยน้ำจิบจิบจิบด้วยค่ะ
เหรอคะ กี่ตัวคะ
ห้าตัวค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
น้องไปเซเว่นริมคลองเลยเหรอคะ ใช่ไหมคะ ไปซื้อไอติมริมคลองเลยใช่ไหมคะ เอาปิดไว้เดี๋ยวแมลงวันลงเหรอคะ
ลงแบบไหน
ก็เดี๋ยวแมลงวันลงในแก้วไงคะ
อันนี้ก็ลงไป
โอเค อีกสองใบค่ะ
ไอ้ช้างไว้มันโดนอะไรอ่ะ
ก็น้องเมื่อกี้ไงคะ น้องจับน้ำ
แก้วใบเหรอ
อือฮึ
เอาแก้วอะไรคะ
เขาเป็นผู้สาวเขาเลยเป็นนางหลิ
ได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะแก้วเปล่าค่ะ
โอเคค่ะ ว้าวแล้ว
ตั้ง
เฮ้ย
ก็เอาแก้วนี้มาให้หน่อย Thank
เอาไปนู่น เดี๋ยวพี่เขาจะเห็น พี่เขาจะอยากกินด้วย
ไหนอ่ะ
นี่ไงเอาเข้าไปข้างในก่อน โอเค นั่นแหละ พี่เขาจะมาแย่งของฟาง พี่เขาจะอยากกินกับเรา
ขอกินหน่อยนะ
เฮ้ย
โอ้ย
มันไม่ดี
อะไร
ไอติมไอติมพี่พึ่งเหรอคะ ไอติมพี่พึ่งอยู่ไหนคะ
ก็มีเลย
ฟงฟางอ่ะ ไม่แบ่งปันเลยอ่ะฟงฟางไม่น่ารักเลย
อืม
แม่จ๋ายิงเรา
ทำไมขอกล่องเลย
เหม็นไหมอ่ะ ไม่ไม่หรอกมันเป็นเอฟเฟกต์เสียงรำคาญไอเสียงแบบว่ารบกวนไงมันก็จะได้ยิน อยู่ไหนโอ้ <laughs> อะไร